สวัสดีวัยรุ่นเมกาที่ไปซื้อน้ำปลากันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม CMG นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนทำรูปแบบ PNG นะครับทุกคนนะก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า PNG คืออะไรนะครับ คือรูปที่ไม่มีพื้นหลังนะท่านผู้ชม รูปที่ไม่มีพื้นหลังนะเดี๋ยวเราไปดูว่า จะทำยังไงให้ได้นะครับ แบบง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมไปกันเลยนะท่านผู้ชม เอาครับหลังจากที่คุณนะครับกดลิงก์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชม และมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะท่านผู้ชม และคุณก็กดจุดสีฟ้าตรงนี้นะครับ สีฟ้าฟ้าตรงนี้นะทุกคนก็จิ้มไปนะครับท่านผู้ชม และคุณก็เลือกรูปที่คุณจะใช้เลยนะท่านผู้ชม คุณก็เลือกรูปที่คุณจะ ใช้ในการทำเลยนะท่านผู้ชม ผมก็จะเอารูปนี้ละกันนะท่านผู้ชม นี่นะครับแล้ว หลังจากที่เรากดแบบนี้ครับ แล้วเราก็รอนะ ทุกคนเราก็รอไปนะท่านผู้ชม นี่นะครับ มันก็จะแบบนี้นะท่านผู้ชม เราก็รอไปนะใจเย็นนะท่านผู้ชม สัญญาณผมก็ช้านิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็รอนิดนึงเนาะ นี่นะครับ มันก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม หลังจากนี้นะคุณก็กดดาวน์โหลดเลยนะท่านผู้ชม ดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดตรงนี้ จุดสีฟ้าตรงนี้กดไป นี่นะครับเสร็จสิ้นแล้วครับคุณก็สามารถดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็สามารถไปดูในลองดูรูปภาพของคุณว่าเห็นหรือเปล่านะ ถ้าใครทำตามผมก็จะเห็นแน่นอน และหลังจากนั้นเราจะไปตัดต่อกันนะครับท่านผู้ชม ไป เอาครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในแอป PixelLab นะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าใครอยากโหลดแอปนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปเลยนะ แอปนี้ก็ผมจะใช้ในการตัดต่อนะครับท่านผู้ชม ตัดต่อรูปภาพอะไรทั้งสิ้นนะทุกคน คุณมาครับแล้วผมจะใช้เป็นแนวนอนนะ คุณจะใช้เป็นแนวตั้งก็ได้นะท่านผู้ชม และคุณก็กดตรงนี้นะท่านผู้ชม และคุณก็กดตรงนี้เลย นี่นะมันจะเป็นแบบนี้ และคุณก็เลือกขนาดที่คุณชอบเลยนะท่านผู้ชม ผมจะขอเอาเป็นแบบ720 720 นี่นะครับ 1280 คูณ 720 ก็นั่นก็จะคือแบบหน้าที่แบบคุณสามารถ เอาไปใช้ใน หน้า YouTube ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ให้คุณมาตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชม มาตรงนี้ก่อนนะ มาตรงนี้ก่อนแล้วคุณก็เลือกเลย นี่นะครับ รูปที่คุณจะใช้มา นี่นะมันก็จะอยู่แบบนี้แล้วนะท่านผู้ชม มันก็อยู่แบบนี้ และคุณอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็กดหมายบวกเลยนะท่านผู้ชม กดหมายบวกเลย นี่นะเดี๋ยวอันนี้คือผมอยากลองแค่รูป ที่มันเป็นดูฮะ ดู ฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะท่านผู้ชม นี่นะทำง่ายๆเลยนะท่านผู้ชม มันก็จะแบบไม่มีพื้นหลังนะท่านผู้ชมนะ ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม มันก็จะแบบไม่มีพื้นหลังอะไรทั้งสิ้นเลยนะทำง่ายๆเลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทำง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนใครที่ไปทำตามเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาครับและคุณก็ ถ้าคุณไม่ชอบตัวนี้นะคุณไม่ชอบตัวที่มัน ตัวนี้คุณก็ลบทิ้งเลยกด ถังขยะแล้วก็ลบทิ้งเลย นี่แหละครับ และหลังจากรูปนี้นะครับ แล้วคุณก็กดตรงนี้แล้วก็เซฟ นี่นะครับ หลังจากนั้นแล้วคุณก็ เลือกขนาดเลยนะท่านผู้ชมก็เขาก็จะให้เราเลือกอีกครั้ง แล้วเราก็กดตรงที่นี้ตรงนี้เลย จิ้มไปหนึ่งทีนี่นะครับ เพียงแค่นี้นะคุณก็จะได้รูปมาแล้ว แล้วเราไปดูใน ตรงที่ดูรูปของเราเลยนะครับ หรือว่าแคลอรี่นั่นเองนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปดูในตรงที่ดูรูปภาพของเราเลยนะท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมก็คืออันนี้เลยนะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม เอาแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ถ้าใครไปลองไปทำดูว่าเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับทำง่ายๆเลยนะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย